สวัสดีครับ เราก็จะมาต่อเนื่องนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราว่าจะแยก ต้นว่านตะขาบบินเนี่ยนะครับเนาะปลูกแล้วก็ ปลูกง่ายเพื่อนๆ เสียบลงเลยนะครับ นี่นะเพื่อนๆบทเรียนเพื่อนๆนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงเนาะเอาเมล็ดของทุเรียนนะครับ มาพอเขาเกิดแล้วเนาะเราก็อยากจะให้เขาลงถุงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็เอามาลงถุงใหญ่ขึ้น ปรากฏว่าดินเนี่ยระบายน้ำได้น้อยนะครับ บวกกับฝนตกทั้งเดือนเลยครับ ทุเรียนเราก็เลยทุเรียนเพาะเมล็ดของเราก็เลยเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนเนาะ ประสบการณ์ครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่จ้ะ นี่นะครับ ว่านตะขาบบิน เมื่อกี้คุณปู่บ้านพันไม้พอเพียงก็ สนใจ ว่านพญากาศักนะครับ ที่เราเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะ ท่านสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะ นี่ฮะ เพาะเยอะๆเลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยจะไปฝัง บนไร่เลยนะ บนโคกเลยนะครับ กระจายพันธุ์นะครับนี่ฮะปลูกง่ายๆอย่างนี้เลย ผมก็หักปลูกอย่างนี้เลยแหละครับครั้งที่แล้วก็หักปลูกอย่างนี้เลยนี่ฮะเสียบเลยฮะ ทั้งใบทั้งต้นเนี่ยเสียบเลยครับ เป็นหมดครับ ปลูกง่ายมากนะครับเพื่อนๆว่านตะขาบบินนะครับ เนื่องจากเรามีต้นพันธุ์เยอะนะ ดังนั้นก็ ชำไปเยอะๆเลยครับ ว่านตะขาบบิน โอ้โหยังเหลือเยอะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราจะเอาไว้ในร่มหน่อยนะครับ พอดีแหละ ต้น ทุเรียนของเราช้ำ ตอนที่เรามาปลูกก็อย่างเงี้ยเพื่อนดึงดึงขอเขาดึงมากิ่งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเอาไปอีก เราก็บอกอ๋อแค่นี้ครับ ดูสิครับ ต้นเดียวได้ต้นพันธุ์เยอะแยะเลย นี่ครับเพื่อนๆสี่ถุง ส่วนนี้เนี่ยจะก็จะกระจายปลูกตามสวนเราเนี่ยนะครับ เนื่องจากเขาปลูกง่ายเนาะ ก็ฝังลงดินได้เลยครับ เป็นประโยชน์ทางด้านสมุนไพรด้วยนะ แล้วก็กระจายความหลากหลายนะครับของพืชพันธุ์ในสวนเราด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือต้องการเนาะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ ว่านตะขาบบินครับผม เยอะแยะเลย ฉีกเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะพา เพื่อนๆเที่ยวสวนด้วยนะครับเนาะไปปลูกว่านตะขาบบินกันครับไป ที่ นี่ครับร่มกล้วย นี่ครับ มีร่มกล้วย มาต้นส้มโอครับ ใต้ต้นเงาะครับ อันนี้กินกุ้ยช่ายแล้วปลูกไว้นะ <laughs> ปลูกใต้ต้นทุเรียนดีไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ ใต้ต้นส้มโอทับทิมสยามครับ อ๋อมีเยอะนะ นี่ครับ มาต่อไป ใต้ต้นลำไยครับ โอ้ดินตรงนี้ดีจัง ตามปีเลย หักครับ หักก็ไม่เป็นไรออกมา มา ใต้ต้นทุเรียนดีป่ะเนาะ ใกล้ๆต้นทุเรียนครับ อ่าเหลืออีกหนึ่งกิ่งนะครับ ไปปลูกต้นกล้วย นี่ครับ เท่านี้ก็มี ว่านตะขาบบินตะขาบหินเนี่ยครับกระจายอยู่ในสวนแล้วนะ บ้านเพื่อนๆเรียกว่านตะขาบบินนะครับว่าอะไรเนาะฝากเพื่อนๆแลกเปลี่ยนพูดคุยกันมานะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ